ฮัลโหลเธอวันนี้ป้าก็มาพิษณุโลกนะจ๊ะนี่มาเจอร้านนี้จะเธอร้านสมศรีของจังหวัดพิษณุโลกนะจ๊ะเธอร้านเขาคอนเซปต์ดีมากเป็นร้านที่ไม่ได้มีเชฟดังไม่มีดาวแต่มีคุณแม่ที่อยู่ในครัวทำให้กินจ้ะเธอจ๋าเธอคอนเซปต์เขาเลิศมากเลยร้านสมศรีนะเธอเริ่มแรกนะเธอสายบัวผัดกะปิเธอหอมกะปิมากเธออันนี้อร่อยมากเลยชื่นใจจริงๆกินและอร่อยชื่นมากอันต่อไปอันนี้ฉันชอบมากเลยเธอชุดน้ำพริกกะปิไม่เผ็ดจัดนะเธอและน้ำพริกเนื้อแน่นมากเพราะเขาใส่แบบว่ากุ้งแห้งตำเข้าไปแน่นมากเครื่องเคียงมีปลาทูนะดอกอัญชันแล้วก็ผักริมรั้วเธอส่วนอันนี้นะเป็นแกงส้มสมศรีเธอเป็นแกงส้มที่ใส่ปลาร้าใส่ปลาทับทิมและผักบุ้งนาและแตงโมอ่อนซึ่งอร่อยมากเป็นรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยอร่อยจริงๆอันต่อไปนี่ยำวุ้นเส้นโบราณเธอน้ำยำเขาเป็นน้ำสมุนไพรเธอซึ่งแบบว่าเป็นสูตรโบราณโบราณจริงๆของคุณสมศรีเขาเธออร่อยจริงๆอันนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันเป็นสามชั้นคั่วพริกเกลือจ้ะเธอจ๋าอันนี้คือละลายในปากนุ่มมากเธอฉันชอบอันนี้มากและอันนี้ก็โอ้โหเธออันนี้อร่อยอีกแล้วเธออันนี้จะเธอจะแกงกะทิสายบัวเธอแกงกะทิสายบัวใส่ปลาทูหอมซึ่งอันนี้แบบเธออร่อยมากเธอทำไมจะพูดคำว่าอร่อยเยอะจังเลยเธอแต่อันนี้คือหมูโคะหมูโคะเป็นเมนูท้องถิ่นของอำเภอบางกระทุ่มนะเธอจังหวัดพิษณุโลกเธอเป็นการทำแบบถนอมอาหารนะเธอคือเขาแบบว่าเป็นเอาขาหมูมาทำอร่อยมากเธอและที่สำคัญคือแบบว่ารสชาติคือไม่หวานเธออร่อยชื่นใจมากเธออันต่อไปนี่เป็นแกงเขียวหวานเป็นแกงเขียวหวานที่แบบว่าใช้ไก่บ้านมาทำเธออร่อยอีกเธอใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากสำหรับคลิปนี้เธอและนี่จบด้วยขนมหม้อแกงหวานน้อยอร่อยจริงๆและเขาไม่ใช้แป้งใช้ไข่แล้วก็ใส่เผือกจะเธอจะบอกเลยนะคะร้านสมศรีนะเธออยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มใครที่มาพิษณุโลกเธอแนะนำนะจ๊ะว่าร้านนี้นะคะเธออร่อยจริงๆเธอเหมือนคุณแม่ทำให้กินเลยนะจ๊ะเธอแล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย